ชุ่มฉ่ำนมสด100 กรัมกลิ่นวานิลา1ช้อนชาคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในส่วนของของที่เราร่อนไว้เมื่อกี้เลยนะคะแบ่งเป็น2ครั้งคนให้เข้ากันเนื้อเค้กของเราจะได้ออกมามีลักษณะเป็นประมาณนี้เนาะมันจะดูข้นๆไหลเป็นลาวาแบบนี้นะคะทุกคนผสมพอเข้ากันก็
เนี่ย
ก็ป่นเหมือนกัน
พอเลย ปั่นอ่ะผสมสักเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าแป้งติดเต็มไปหมดเลยค่ะได้ออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพักส่วนไข่แดงเอาไว้ก่อนนะคะ
อะไรมาไม่ป่น เอ้ย เม็ดเหมือนกัน
มาตีในส่วน
ไม่คนแล้ว
เอา
เค้กเนี้ยมันค่อนข้าง
อันนี้เดี๋ยวคนต่างหากเหรอ
เดี๋ยวมาใส่ในนี้
มันจะมีความหวานแบบขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อนๆต้องลดส่วนของน้ำตาลลงไปก็ต้องปรับไปอีกคือจะบอกว่าแบบไม่อร่อยไม่ได้นะมันอร่อยมากเลยเนี่ยโอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับเมนูนี้ใครทำแล้วเป็นยังไงส่งการบ้านมาได้ใน
ไปเทนมเลยค่ะตอนนี้
inbox แฟนเพจเลยเนอะหรือยังไงก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างนะคะอยากจะให้ทำเมนูอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ข้างล่างคลิปวิดีโอ
เครื่องวัดเหรอ
ใช่
นี้กันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
50แล้วก็ใส่นม เออ
ค่ะเพื่อนๆมือใหม่ที่ทำเค้กตัวนี้เราแนะนำว่าเวลาที่เพื่อนๆตีนะคะให้ใช้ speed ต่ำๆนะไม่ใช้ speed สูงมากว่าถ้าเกิดว่าตี พูดถึงเรื่องสัดส่วนเค้กถ้าเกิดเพื่อนสนใจเดี๋ยว
อืม
ก็เนี่ยไข่อย่างเดียว
โอ้ปั่นถึงขนาดนั้นเลยเหรอปั่น
ก็มันใช้
เดี๋ยวก่อนปั่นไข่ให้ขึ้นฟูอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่
แล้วใส่อะไรนะ
ไข่น้ำไข่กับครีมออฟถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวแทนแล้วก็น้ำตาล
อืมใส่น้ำมะนาวด้วย
สามอย่างใช่
วางเค้กหนึ่งชิ้นลงไปเลยตักซอสน้ำมิ้นของเราโปะ
อันนี้คือไข่เหรอไม่ใช่ครีมนะโอ้ไข่ขาวตีไข่ขาวกี่ฟองลูก
ใช่ไข่ ฟองเดียวเองเพราะว่าทำครึ่งปอนด์
ทำไมมันได้ ทำไมมันได้เยอะขนาดนั้นล่ะไข่
ก็มันตีขึ้นฟูไงเราใช้เครื่องตีไง้
โอ
แล้วก็มาผสม
เราไม่ได้ใส่ผงฟูใช่ไหม
ผงฟูใส่ในนี้อันนี้ไม่ได้ใส่ผงฟูนะ
ไข่เนี่ยนะป้าดได้ลูกนึงได้เป็นถ้วย
ค่อยๆตะล่อม
การตี
จริงๆตีหนาไปนะเนี่ย
อย่าใส่ครีมแม่ไม่ชอบครีม
นี่ไม่มีครีม
อืม
อันนี้คือไข่ ขาวอะไม่ได้ใส่ครีม
อืม ไข่ขาวก็ดีต่อสุขภาพแม่แต่
อันนี้ไม่มีอะไรเลย มีถ้ามันสูตรเพี้ยนก็คือ <laughs> แม่เอาน้ำมันรำข้าวไว้ให้พี่เบนหรือก็ใส่น้ำมันปาล์มแทน
ไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกให้ค่อยๆตีเดี๋ยวมันจะแตก
กินได้
แต่เคยทำแล้วอร่อยอันเนี้ย สูตรคนเนี้ยแหละคุณหวาน ทำของเขาว่าผ่านตลอดจากคนที่ไม่เป็นก็ทำได้ จริงๆน่าจะต้องตีให้มันอ่อนกว่านี้นี่ตีแข็งไปหน่อย แต่น้ำตาลมันไม่ละลายไงก็เลยตีให้มันละลาย แต่มันก็ไม่เห็นเป็นไรเห็นปะ
เดี๋ยวกิน
เออมันก็เหลวอยู่
ตีให้เข้ากันใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าค่อยๆตะล่อมเขาบอก ไม่อย่างนั้นมันจะแบบ เดี๋ยวมันยุบ ค่อยๆเกลี่ย กิจกรรมยามว่าง ทำเองเป็นปีแรกที่ทำเองเพราะไปเรียนมา ก็พอรู้ skill ช่างพอรู้ ตวง ของโง่ ใช้เหลือเฟือทำได้อีกตั้งหลายปอนด์ ซื้อปอนด์ใหญ่ๆมา
อ่ะพูดเลย
ไม่สวยไม่เอาลงหรอก
ไม่ลงหรอก
เอาไว้ดูเนาะ
ใช่
เอาไว้ดูหนูเอาแค่มือ
อิ่มเอมมากคนทำ
อันนี้ก็ นี่เราก็ นี่เราก็มาใส่อย่างนี้เพราะยังไงเราก็ต้องล้างอยู่ดี เนี่ยแค่ก็ปอนเอ้ยไม่ใช่แค่ครึ่งปอนด์เองนะได้เยอะเลยเห็นไหมไข่ขาวตอนแรกหนูก็คิดว่าทำไมไข่ขาวมันน้อยจังตอนทำครั้งแรก พอตีขึ้นฟูเท่านั้นแหละ เขาถึงบอกให้ใช้เครื่องตีไงมันทุ่นเวลา
อืม
ถูกด้วย70กว่าบาทหนูซื้อมา49 บาท
ซื้อในเนี่ยเครื่องเนี่ยเหรอ 49
แล้วซื้อของช็อปเขา
ซื้อในช็อปลาซาด้าเหรอ
ช็อป เออน่าจะลาซาด้าเอ้ย
ช็อปปี
Shopee มั้งมันช่วงเซลล์พอดีเหลือ49 บาท
อืม
100 กรัมผงโกโก้ถ้วยป่นวุ้น2ช้อนชา เราจะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีก่อนก่อนที่จะเปิดไฟ
ใส่ในตรงนี้แล้วยังไงลูกอธิบาย
ใส่พิมพ์แล้วเอาไปอบ
ใส่พิมพ์แล้วเอาไปอบในหม้ออบแค่นั้น
เตาอบใช่
ก็จะเป็นเค้กเลย
เค้กแล้วเราก็มาแต่งหน้าเค้ก
ทำง่ายอยู่ง่ายจริงอย่างเงี้ยแม่ชอบแม่ไม่ชอบมีครีมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย กินง่ายๆอย่างนี้แหละ
มันจะล้นออกมานอกหม้อได้นะคะใส่ในส่วนของแป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไป
เหมาะกับแม่นี่ช็อกโกแลตแค่นั้นเหรอ
ใช่ผงโกโก้ใช้อันเนี้ย
ก็นั่นแหละก็คือ เค้กช็อกโกแลตใช่ปะ
ใช่
ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะมีนมจืด มีนมจืดใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ไข่ขาว
ไข่ขาวไข่แดงน้ำตาล
ไข่ขาวไข่แดงน้ำตาลเกลือนิดหน่อยู
ผงฟ
ผงฟูอะไรอีก นะ
แป้งเค้ก
แล้วก็มาตีรวมกันเนี่ยเหรอลูก
ใช่แต่แยกเป็นของแห้งของเป็นน้ำค่อยมาผสม
อืม ไปรวมกันทีเดียวเลยไม่ได้เหรอ
มันก็ได้อาจารย์ก็บอกแต่ว่าเหมือนแบบมันจะผสมกันเข้าเนื้อยากเสียเวลา
ไม่เอาช้อนมาขูดลงอะลูก
ก็ใช่กำลังหาช้อนอยู่โอ้แต่อันนี้มันเปื้อนสีขาว
วางตรงนี้ดิ
ให้มันค่อนข้างสะอาดระดับนึงนะแล้วก็ตั้งให้มันประมาณ45 องศา อย่าโปะลงไปอย่างเงี้ยเพื่อเราหมุนยังไงมันก็เละใช่ปะคือเราจะใช้แค่เหมือนสันของสปาตูล่า
เราทำกินเองไงก็ได้ ขอให้เอา ปลอดภัย
โอ้โห
เท่าไหร่ครึ่งปอนด์
ใช่หกหมดเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบใช่ปะ
ใช่ เช็ดทำความสะอาดน้องก่อนที่เราทำหก จริงๆเขาก็ให้เกลี่ยมันด้วยนะแบบเกลี่ย
ต้องไปเกลี่ยหรอกเตียบก็ติดช้อน กินไงก็ได้เขา
อืมเอาไปอบเขาบอกว่า เราเอาไป10 นาทีก่อนเพราะเตาเรารู้ใจเตาตัวเอง อืม
อบ10 นาทีดูก่อนได้ปะ ใส่เตาอบ
ใช่ แม่ก็มา
อ๋อ
แล้วปิดด้วยนะ
ในนี้จะแดงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
นี่คือเตาอบที่เราวอร์มไว้ใช่ปะ
ใช่
10 นาที
แล้วต่อไปก็ทำซอสเดี๋ยวเก็บของ
ผ่านไปกี่นะเราทำกี่นาที
น่าจะอันนี้น่าจะ20เพราะอย่างละ10 10 10
20 นาทีผ่านไปสุกแล้วนะคะ
แต่ต้องนัดตัดหน้ามันทิ้ง
ให้เรียบๆที่จริงเค้กเหมือนอย่างนี้ดีนะเนี่ยเค้กหน้าฟูต่อไปก็เราจะได้ราดน้ำได้ใช่ไหมที่จริงกินแค่นี้ไม่ต้องมีราดอะแม่ชอบอะ
ใช่ ใช่
เหมือนเค้กกล้วยหอมเลย ขั้นตอนการทำ น้ำราดซอสหมายถึงว่า น้ำที่ใช้แต่งหน้าเค้กนะคะ ชั้นเค้กชั้นต่อไปก็มี เนย มีช็อกโกแลต ผงโกช็อกโกแลตนะคะ ผงโกโก้ น้ำตาลทรายแดง แล้วอะไรอีกอย่างนะลูก มีแป้งข้าวโพดด้วยนะคะนี่คือแป้งข้าวโพด มีนมสดด้วยนะคะ นมจืด แล้วก็น้ำเปล่าอ่ะ ใส่น้ำเปล่าไปเมื่อกี้แม่จำได้ นู่น นมสดน้ำเปล่า
อันนี้ช่างหมดแล้ว
เขาชั่งหมดแล้วนะคะ ตาม จำนวนของ
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง ใส่เข้าไป
แล้วก็
ผงโกโก้อ่ะหนูพูด
โกโก้ และอะไรอีกนะผงวุ้นปะอ๋อเกลือ จำได้ป่าวว่าแม่ใส่เกลือด้วย
เกลือป่นมีใส่เกลือเม็ดเลยนะคะ
เกลือแล้วก็ผงวุ้น
อ๋อ
ผง
วุ้น1 ช้อนชาใช่ไหม
ใช่
ผงวุ้นแล้วอะไร
แล้วก็คน
ช็อกโกแลตกับนั่นยังไม่ใส่เลย
ใช่เพราะว่ามันต้องใส่ตอนร้อน
คนให้เข้ากันก่อน
ดีก่อนก่อนที่จะเปิดไฟ
เห็นไหม
คนก่อนแต่ยังไม่ได้เปิดไฟเนาะ
โอเคน้ำเปล่า
คนให้เข้ากันก่อน
มา
เปิดไฟนะคะ แล้วก็คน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 เพื่อที่จะได้ไม่ไหม้เนาะ ให้น้ำตาลกับเกลือละลายใช่ปะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี ทีนี้เดี๋ยวไหม้
จริงด้วย
เดี๋ยวไหม้ขอบ ใช่ไหมคะ คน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 นะคะ คนให้ลูกไปก่อน ไฟอ่อนๆ อันนี้ละลายเสร็จเขาเรียกว่าน้ำซอสนะคะ ที่จะเอาไป
ใช่
ปาดหน้าเค้กให้เสมอ แล้วก็เอาน้ำนี้ไปราดใช่ปะน้ำซอส คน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 
อ๋อ โอเค
แป้งมะพร้าวแป้งข้าวโพดยังไม่ใส่นะ
ต้องรอให้มันในนี่ก่อน
อ่ะ
ให้มันเดือดฝุดๆเลย เพราะว่าเป็นนมสดไง
คนจนเดือดปุดๆ
ปิดนี่ก่อน ก็คือรอให้มันเดือดฝุดๆๆก่อนเพราะว่ามันคือนมสดเดี๋ยวมันจะเสียง่ายมันจะเก็บไว้ได้ไม่นานพอเดือดฝุดๆก็ค่อยใส่แป้งข้าวโพดที่ผสมน้ำแล้วค่อยเอาลงจากเตา เพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วก็ให้เนยละลายแล้วก็ช็อกโกแลตเอาสุดท้ายเพราะช็อกโกแลตมันละลายง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเอาไว้อันแรกมันจะหนืด
เอาลงจากเตาแล้วค่อยใส่เนยแล้วก็ช็อกโกแลต เม็ดนี้ใช่ปะ
ใช่ไม่ช็อกโกแลต
ให้สุกก่อนใส่แป้งข้าวโพด เดือดปุดๆแล้วใส่แป้งข้าวโพดลงไป แล้วก็คนใช่ไหมลูก
ใช่รีบคนเดี๋ยวมันจะหนืด
คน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 
เห็นปะ
คนแล้วให้เขาเดือดอีก
ใช่
แล้วก็น่ายังมีอยู่อะแป้งข้าวโพดอะ แล้วก็ใส่
จริงๆเราไม่ต้องเติมแป้งข้าวโพดนะเพราะรอบที่แล้วก็ไปเติมอีกเพราะว่าเห็นว่ามันไม่หนืดแต่สุดท้ายแล้วมันจะเซ็ตตัวเองแล้วหนืด
พอแล้ว คราวนี้ก็ปิดแก๊ส ถ้าปิดแก๊สแล้วก็ถึงใส่อะไรนะลูก
ถึงใส่เนยคนให้ละลายแล้วค่อยใส่ช็อกโกแลต
เนย แล้วก็ ช็อกโกแลต
ได้
อ่ะ เดือดแล้วปิดแก๊สแล้วเอาอะไรใส่ต่อ
ไหนเนยอ่ะ หนูก็อยากถ่ายตรงใส่เนยบ้าง ให้แม่ถ่ายดีกว่าเนาะมันถ่ายไม่เห็น เนยละลายแหละ
ก็ไปวางไว้ตรงนั้นเมื่อกี้ เมื่อละลายเสร็จแล้วใส่อะไรลูก เนยละลายแล้ว
อะไรแล้วเหรอ
หนืดแล้วเนี่ย ก้นเริ่มหนืดแล้ว ใส่อะไรลงไป
นี
ใส่ช็อกโก่แลต ช็อกโกแลตเม็ด
ช็อกโกแลต
แล้วก็คนต่อ ตอนนี้ยิ่งหนืดเลย
ใช่
ฝีมือแม่หมุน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  นี่
มา
อ่ะหนูหมุน
ไม่มีที่จับ
ไม่ร้อนแล้ว คนให้ก้อนช็อกโกแลตละลาย
เห็นไหมมันละลายเร็วเห็นไหมละลายหมดแล้วเนี่ยพอแล้ว
พอแล้วพักไว้เราจะต้องไปปาดหน้าเค้กก่อน
ใช่
วิธีปาดหน้าเค้กนะคะ คว่ำลง
ดันน้อง
แล้วก็ อธิบายหน่อย
เนี่ยเอา น้องออก กระดาษไขเพื่อไม่ให้ติด เห็นป่ะมันก็ไม่ติด
เหมือนขนมเค้กเลย
เก่าก็มันคือเค้ก
มันขนมไข่คุณ
แล้วก็ตัดข้างหน้าออก
ที่จริงเราทำแบบนูนๆไม่ได้เหรอ
ก็ได้
ราดแบบนูนๆนะสวย
เพราะเราเอาที่มันไหม้ออกหมดแล้วเนี่ย
ราดแบบนูนๆสวยกว่าลูก
โอเค
สีแม่ไม่ชอบเหลี่ยม
แล้วอันเนี้ยจะยากเลยหั่น
อ่ะมันนูนอย่างนั้นน่ะหนูไปหั่นทำไมอ่ะราดเลย
ก็ข้างในก็จะได้มีเคส คือเหมือนหั่นครึ่ง
ราดแล้วเด็กก็โปะไป
เออ
อ๋อโอเค
เข้าใจปะ
อ๋อหลายชั้น
แต่วันนี้มือต้องนิ่งมาก เพราะไม่อย่างนั้นมันขาดตอน
นี่คือวิธีปาด เค้กใช่ปะ
ใช่
ฟืบ
เห็นไหมอุ้ยสวยอยู่
เออยะอ๋อ
แล้วก็โปะอย่างนี้แล้วพอเสร็จก็มาอย่างนี้แล้วก็ค่อยปิด
เดี๋ยวเป็นชั้นๆไปเอานั้นมาได้ยัง
เพราะว่ามันจะได้แบบว่า
กินที่เหลือนะ
อืม
อร่อย
โอเค
มัมมัมถ้าเป็นขวดข้าวมัมมัมมัม
นี่เรียบร้อย
ถ้าขวดข้าวนี่กินหมดแล้วเนี่ย
เออหั่นมาหนูคงไม่เหลือ
แม่ มัมมัม
อุ้ยวันนี้หั่นเค้กดีคือเขาห้ามตอนรอบที่แล้วหนูหั่นแบบกึกกึกกึกกักมันเลยเละก็เลยหั่นแบบมือต้องนิ่งแล้วชิบ
หั่นชวบทีเดียวโอ
จริงๆต้องมาใช้มีดยาวกว่านี้แต่เรามีแค่นี้เราก็ใช้
เค ไปเอาน้ำราดมา แล้วที่เราทำเยอะไปเปล่า เค้กก้อนแค่นี้ ดูน้ำราดดิ
มันก็พอนะถ้าไม่พอเขาบอกให้เก็บไว้ได้ไปทำก้อนอื่น
อ่ะ อย่างนี้ นี่น้ำราดที่เราทำเมื่อกี้นะคะเราจะเอามาราดที่ก้อนเค้กเค้กเขาทำกันอย่างนี้นี่เอง
อ้าวจะบอกยังไม่ต้องคน
อ้าวคนไปแล้วผิดสูตรไม่เป็นไร
เพราะว่าเมื่อกี้สวยถ่ายรูปอะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกแค่ถ่ายรูป มามีอยากคน
อ๋อนี่หายอยู่นี่ เพื่อไม่ให้ มันติด
อ๋อต้องไปปาดตรงนั้นเพื่อไม่ให้มันติด
ตูดมันติดจะดึงเอาง่าย แล้วก็เอาชิ้นเนี้ย เหมือนกำลังน้องยังร้อนอยู่เลย เอ๊ะอันนี้อะไร อ๋อที่แม่แกะไว้ปะเนี่ย แล้วเราก็
วางเสร็จ
เริ่มปฏิบัติการของเราเลยนี่
เนี่ยเหรอคือการปาดหน้าเค้กอะ
ใช่ ปาดยังไงก็ได้
แล้วแต่เรา
เอ๊ะมันต้องเซ็ตตัวกับมันเนี่ยทำไมมันดูลื่นๆ หรืออันนี้ก็เหนียวแล้ว
ลื่นๆดิจะได้นิ่ม
นี่ไงมันจะได้ฉ่ำๆไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฮะ
อะไร หมายความตรวจอะ งานอะไรดีเฟนส์ นี่ ฉ่ำๆไปเลย กินให้จุกๆ
พอแล้วเยอะมันหวาน ต่อไป
ก็น้องมาประกบนี่ นะ ไอ้ขั้นตอนนี้เลยยาก
ถือไว้ใกล้ๆให้ จะได้อยู่ใกล้ๆกัน เพราะเราคู่กัน
เขาให้โปะไปก่อนแล้วค่อยกัด เปิดรอบนี้ง่าย นะ
เจ้าของวันเกิดทำเองนะคะ เรียนมาแล้วนางบอก นางก็เลยจะทำ
แล้วมันจะเขียน Happy Birthday อันจิ๋ว
ไม่ต้องเขียนหรอก รู้อยู่แล้ว ทำเขียน นี่ก็สวยดีเทียนปักก็
เราทำกินเองไงมินิมอล หมุ
หมุนให้ดูดิ
หนึ่งนะ ต้องโปะให้หมด จริงๆมันต้องหมุนอย่างเงี้ยแหละแต่นั้นมันน้ำมันย้อยลงไป เราก็ปาด ขึ้นมาเพราะเรากินเอง เราก็โปะเข้าไป เนี่ยที่มันที่ทำไมอยากให้มันเนียนๆเห็นป่ะมันไม่เนียน
ไม่ต้อง ไม่ชอบกลมๆนี้สวยดีถ้าเป็น ตรงเนี่ยไม่สวยอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้แหละไม่ต้องไปตัด แต่งมากเราทำกินเองเนี่ย หมุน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 อ๋อวงกลมนี่มาเพราะเพื่อที่จะหมุนแบบนี้แต่งเค้กได้ง่าย
ใช่ อันเนี้ยมันเหลือเราก็ปาดออก
แล้วก็แต่งให้สวยงาม
ใช่
นี่เอง จริงตรงนี้เอาขนมปังมาจิ้มกินก็ได้นี่เนาะ
ก็ใช่
ทำในขนมปังมาประกบกันแล้วเอาใส่ไส้ตรงกลางก็ได้
ได้ก็เขาถึงบอกให้เก็บซอสไว้ได้
เหมือน เหมือนโอริโออะเนาะ
เออ ค่อยๆเล็ม
เวลาซื้อไอศครีมมาก็ราดก็ได้อะไร สวยละ
ถ่ายมันด้วยเหรอ ได้เลย โอ้โห โอ้ยดูแล้วไหลออกมา เหลวอ่ะ นี่ไงนี่ไงได้แล้ว
แต่งอย่างนั้นเลยอะ
อันเนี้ย
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันทำธรรมชาติเลย
ว่า เอออะ
ปาดออกไปดีไหม
ไม่ต้องปาดปล่อยมันเถอะ
นี่ฟ้า
ตามธรรมชาติ ใส่ลูกตาไปเลยเด้อ
รูปยิ้มก็พอละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว เอ้ย
นี่ฝีมือ ฝีมือ Happy birthday to
เสร็จแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเอาสติเอานั่นสตอรี่รีบมาแปะทับมันจะได้ไม่ละลาย
you
มีแต่แช่แข็งอะมันจะละลายเนี่ย
เอาแล้วให้พ่อเอาสตรอเบอรี่มามีอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะถ่ายรูปไม่ได้ไงมันจะละลายเร็วมาก อันท่านั้นอาจจะถ่ายรูปเป็นกี่ร้อยช็อตมันก็ไม่ละลาย เห็นว่าแสงก็
โอ้ไม่ได้แล้วลูก
นี่ฮะดักหน้าดักหลังเลย มากับแฟนครับ ผู้ต้องหา ที่ร้านลาบแห่งหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละ นี่ตำรวจก็ไล่ตามไปนะครับ พอในแม็กซ์เนี่ยเห็นว่าตำรวจเนี่ย
จับไปเลย ถ่ายก่อนละ ยิ้มหน่อยเจ้าของวันเกิด ถือเค้กดิ ถ้าปิดไฟจะสวยกว่านี้เอาปะ
อู้สวยมาก
อ้าวทำไมจู่ๆมันมืดล่ะที่มันยังสว่างอยู่เลย
แฮ
ตรงไหนมาบังแสงวะอ๋อหน้าตูน
หน้าหนูปะ
ปิดไฟจะสวยกว่านี้เอาปะ